พนมมือดีๆกรครับ กรเป็นเด็กดีปะครับ ต้องเชื่อฟังอาจารย์กับคุณแม่นะครับ ต้องไม่ดื้อ กราบสวยๆแล้วก็ไปหิ้วกับข้าวก็ต้องสวัสดีแม่ค้าทุกคน ต้องสวัสดีคุณยายก่อนแล้วก็คุณตาทีหลังใช่ไหมครับ ดีมากเลย เป็นเด็กน่ารักไงอ่ะกราบสวยๆไปแล้ว เดี๋ยวหมูแดงจะขึ้นรถก่อนละล้างรถเสร็จแล้ว เอาหัวเข้าลง ค่อยๆลง ค่อยๆลง กราบตั้งใจดีๆนะครับ3 ครั้งเลยเด็กดีอ่ะทำดีๆตอนเช้าเลยพุทโธ3 ครั้งดีมาก ธัมโม อีกครั้งหนึ่งครับดีมากเลยเนี่ยอีกครั้งหนึ่ง สังโฆจะครบ3หรือเปล่าเนาะ สังโฆ สาธุ นะ สวัสดีคุณแม่ด้วย สวัสดีคุณแม่ด้วยสวัสดีครับ สวัสดีครับแล้วบ๊ายบายไปเดี๋ยวเปิดรถให้อาจารย์นิดนึงนะ เดี๋ยวรถไปก่อน